ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย มีพุทธพจน์บทหนึ่งว่า ทัทมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ ย่อมเป็นที่รัก ชีวิตคนเราเกิดมาถ้าเกิดพ่อแม่ พ่อแม่ไม่ให้กำเนิด พ่อแม่ไม่ให้น้ำนมไม่ให้การเลี้ยงดู พ่อแม่ไม่ให้ที่อยู่อาศัย พ่อแม่นั้น ไม่ได้ให้เสื้อผ้าไม่ได้ให้การศึกษา เราคงไม่เคารพไม่รักไม่ผูกพันกับพ่อแม่ คนอื่นก็เฉกเช่นเดียวกัน ต้องรู้ว่าอ้าว เราให้ความเคารพให้ความรักเพราะว่าคนอื่นเขามีเป็นผู้มีพระคุณ เพราะฉะนั้นขั้นใดก็ตามแต่ ที่ได้มีโอกาสสร้าง หนึ่งก็คือให้คนอื่น มีโอกาสให้คนอื่น มีโอกาสช่วยเหลือคนอื่น มีโอกาสตอบแทนคนอื่น มีโอกาสสร้างโอกาสให้คนอื่นถือว่าเป็นคนที่มีบุญเป็นที่สุด เป็นไปตามคำว่าทัทะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เขาหิวเห็นคนหิวเห็นคนกระหาย เราให้ข้าวให้น้ำ เห็นคนไม่มีเงินไม่มีทอง เราก็ให้เงินพอจะหยิบยื่นได้บ้าง เห็นคนที่ไม่มีของต่างๆเราก็มีโอกาสให้การให้แต่ละครั้งในขณะที่เขาต้องการจะมีค่ามากเป็นที่สุด พี่ดวงพรก็เฉกเช่นเดียวกัน ให้โอกาส ให้ความหวังให้ความฝันกับลูก ลูกอยากจะเรียน ไม่ว่าจะเป็นเกษตรศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นโรงโรงเรียน ที่มีชื่อต่างๆแม่ก็พยายามทำให้ และก็ประสบผลสำเร็จดังกล่าวแล้ว ลูกทุกคนจบปริญญาโท จากประเทศอังกฤษ เป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่ อาเจกเซ้งก็ภาคภูมิใจ อีดวงพรก็ภาคภูมิใจ มีลูกดีเป็นที่สุด ไม่ทำความเดือดร้อนให้ มีแต่ความสบายใจมีแต่ความผาสุกใจ ถามท่านว่าเป็นเพราะอะไรอ้าว ดิฉันมีบุญไง หนึ่งตั้งใจเลี้ยงลูกสอง ไม่มีจิต ที่จะอิจฉาริษยาใคร ยึดหลักเป็นผู้ให้เสมอ มีมากก็ให้มากมีน้อยก็ให้น้อย ไม่เคยให้ใครมาแล้วก็เสียใจกลับไป ทำวิธีเป็นเช่นนี้เสมอ ญาติพี่น้องจึงเป็นที่ผูกพันซึ่งกันและกัน ลูกเต้าก็เฉกเช่นเดียวกัน กลายเป็นคนที่มีนิสัยให้เหมือนกัน การเป็นผู้ให้ สุขใจกว่าเป็นผู้รับ อีดวงพรคิดอย่างนี้สุขใจ การเป็นผู้ให้ ให้คนนู้นให้คนนี้ให้ข้าวให้น้ำให้ของต่างๆสุขใจก็เป็นผู้รับ เป็นผู้รับกว่าเขาจะหยิบยื่นให้ มันเหมือนกับว่า ผู้ให้ มือต้องสูงกว่าผู้น้อยผู้รับดังกล่าว เพราะฉะนั้นขอเราท่านทั้งหลาย จงยินดีในความเป็นผู้ให้ ให้ข้าวให้น้ำให้เลือดให้เนื้อให้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีติ